โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด กล่องในกิลเลนครับของ ID 3 เนาะ คือว่าผมอยากได้ตัว buff ไอ้นี่ ตัว buff อันนี้ใหม่นะ สร้าง barrier ประมาณนั้นเนาะ ก็ผมอยากได้ buff สร้าง barrier ใหม่นะครับแต่ว่ามัน ชัวร์อันนี้ เดี๋ยวผมซื้อนี่ก่อนแล้วกันนะ โอเค มา ถ้าขอได้ขอเป็น ถ้าอย่างต่ำขอเป็น ฮิเมะ ถ้าเป็นสูงหน่อยก็ขอเป็นดุริยางค์แล้วกันนะ ขอเป็นดุริยางค์แล้วกันนะ มา ต่อใช้สูตร 3D นะ 1 2 3 ปึ๊บ โอ้โห หัน ก็ถือว่าเกลือนะ ถือว่าเกลือ เพราะว่า เราจะได้ตัวอมตะไง แต่อันนี้มันไม่ใช่ตัวอมตะไง มันไม่ใช่ตัวอมตะไง โอเค มาอัปเดตอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะ ว่าผมวิ่งได้มาถึง ไม่ใช่วิ่งดิ สเตทถึง 44 เลยนะ ตอนนี้กบดำมันจะเหลืออีก3ตัวนะ เหลืออีก3ตัว ตอนนี้ไต่หอคอยก็ลำบากนะครับ ตอนนี้นะ ไต่หอคอยลำบากอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปนะ ผมก็ค่อยๆพัฒนาไปอยู่ ตอนนี้คือกบ ออต้า3ตัวก็ค่อนข้างจะแบบ ลำบากนิดนึงนะ หาลำบากนิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นน่ะ โอ้โห มันก็ ดวงแย่ไปที่ไม่ได้แบบ ผมอยากได้แบบก็อยากได้ฮิเมะอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ ก็สู้ต่อครับ สู้ต่อนะ ต้องสู้ต่อไปนะครับ เราต้องพัฒนาไปอีกเรื่อยๆนะครับ เราก็อย่าท้อนะ ถือว่าอันนั้นผมไม่ได้ซีเรียสไง มันเป็นแบบ ของฟรีไง ถือว่าของฟรีเราเล่นมาที่จริงเก็บ ถ้าจะเก็บกบซื้อกบม่วงอะไรเงี้ยมันลำบากเนาะ ไอดีใหม่ นะครับ ประมาณนั้น โอเค เต้นนี่แป๊บหนึ่งนะ นั่นไหนผมจะได้กบนะ วันที่20อีก2-3 วันก็จะได้อีก1ตัว1ตัวก็จะเป็น18อีก1ตัวจะหาที่ไหน นั่นแหละอีก1ตัวจะไปหาที่ไหนเอ่ย มันก็ไม่ง่ายนะที่จะให้ไปหาอย่างนั้นนะ ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ง่าย ลำบากจัด นี่ชั้นนี้ดูลำบากลำบากกันไม่รู้ โอ้ยเกือบปล่อยแร่ไม่ได้ <laughs> เกือบปล่อยแร่ไม่ได้เมื่อกี้ โอเคมาอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะ เป็นกบแดงแดงมา1ตัวไอ้2ตัว โอเคไม่ซีเรียส โอเค มันก็ได้พรุ่งนี้เราจะได้อีกใช่ป่ะ อีก1ตัวใช่ป่ะกบตามออต้าแล้วก็ ถ้าตัวนั้นถ้าผมฟาร์มไม่ได้ผมจะได้ในตัวไอ้ห้องทดลองอีก1ตัวก็ขาดอีก1ตัว วันไหนจะแม็กวะเนี่ย วันไหนจะแม็กวะ <laughs> ไหนมันจะแม็ก วันไหนจะแม็กเนาะ ผมก็อยากปั้นแม็กไวๆอยู่แต่ ต้องดูอีกนิดนึง ตึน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 โอเคได้อยู่ แล้วกบแดงหนึ่งอีก2ตัวแล้วพวกนี้ผมน่าจะได้เป็นกบออต้ามา1ตัวใช่ไหม ถ้าอันนี้ผมเก็บครบ โอ้ขาดอีกหลายวัน ขอดูนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง ดูในไอ้นี่ ไม่พอ นะส่งไปชาตินี้หน่อยแล้วกัน เพื่อเอาตัว ฮิเมะขอเป็นฮิเมะก็ได้ ฮิเมะดุริยางค์ ตัวเอโคนี่มิโกะก็ได้ ข้ามโอ้โห หาตัวต่างนี่หายากจริงๆโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับไอดีนี้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบายครับ